เราว่านะ ถ้างานจะออกมาดีอ่ะเราควรทำสิ่งที่เราถนัดกันมากที่สุดนั่นแหละ
ได้ดิ งั้นเดี๋ยวเรื่องดนตรีเดี๋ยวให้พวกเราเป็นคนจัดการกันเอง
งั้นก็เข้าทางอะดิ เรากำลังทำเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากบทกวีของพี่ตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้า
อืม ก็ดีนะ งั้นเดี๋ยวแอนิเมชันประกอบเพลงก็เป็นหน้าที่เราเอง
ถ้างั้นส่วนเรื่องภาพถ่ายเราให้นายรับผิดชอบแล้วกัน ตกลงไหม
โอเค งั้นเราไปทำสิ่งที่เราถนัดกันมากที่สุดดีกว่าไป
มีคนพูดว่าการหาแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นคือส่วนที่ยากที่สุด แต่เราจะไปหาแรงบันดาลใจนั้นได้จากที่ไหนล่ะ
ผมมีความเชื่อว่าการถ่ายภาพคือการบันทึกความสวยงามของธรรมชาติ แต่บางทีผมก็รู้สึกแย่ที่ความสวยงามอาจเหลือเพียงแค่รูปถ่าย เพราะมนุษย์เอาแต่ทำลายโดยไม่ช่วยกันรักษาไว้
เพราะว่าพี่ตุลคือ idol ของพวกเรา พวกเราก็เลยอยากจะให้เพลงนี้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ แต่ว่าเพลงที่ดีที่สุดมันต้องทำกันยังไงล่ะ
หนูวาดอะไรไม่ออกเลยอะพี่ มันไม่มีแรงบันดาลใจอะ
ไม่ได้พี่มันไม่โดนนะครับ
มันมีขยะติดมาอยู่ในเฟรมเอาพี่
พี่ว่าบางทีมันกดดันตัวเองเกินไปนะ ทำดนตรีเอาให้มัน simple เรียบง่าย แต่บางทีเราลองกลับไปหาบรรยากาศเก่าๆดูก็ได้ บรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกอะไรกับมัน งานศิลปะ เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องสวยงามเสมอไปนะ บางครั้งการที่เราได้เห็นปัญหา เราตีแผ่สังคม เราสะท้อนปัญหาออกมา มันทำให้สังคมได้ตระหนักรู้ และมันอาจจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น